สวัสดีครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับมิรัก FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่2คันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาถึงครับ สำหรับ สองคันนี้ สองรุ่นสองขนาดครับ ตัวนี้จะมีคันแรกจะเป็นคูโบต้า M6040 นะครับ ตัวนี้ M6040 ตัวนี้ เป็นขนาด60แรงม้าเทอร์โบแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า M5000 ตัวนี้เป็น M5000 su ขนาด50แรงม้า ตัวนี้มาเริ่มกันที่คันแรกเลยแล้วกัน <coughs> คันนี้เครื่องดีสีเดิมครับรถเพิ่งมาถึงยังไม่ทันได้ล้างเลยเอามาให้ดูก่อน คันนี้ขนาด60แรงม้าเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบ มาพร้อมกับ มีใบดันดีน่าให้ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ ขนาด8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สีเดิมๆนะครับ โฟวินใช้งานได้ปกติครับ คันนี้จากปกติราคา 339,000 บาท วันนี้ลดไป 20,000 บาทเอา 319,000 บาทพอนะครับเดี๋ยวมาทดสอบคันนี้กัน M5000 ไหนคนขับอยู่ไหน มาดูคันนี้ คันนี้ M5000 เพิ่งมาถึงเหมือนกัน คันนี้ก็50แรงเครื่องยนต์4สูบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง เป็นเกียร์ธรรมดา ลองเลย นี่มานี่ <coughs> เดี๋ยวมาประชันความแรงกันครับ คันนี้249,000 บาท ด้านหน้าผ่านหลัง อ๋อเดี๋ยวตัวนี้ไม่มีหาง 239,000 เอ้ย 229,000 พอ229,000 กับ 319,000 เพิ่งจะมาถึงเหมือนกันครับ 229,000 บาท โอ้เสมอครับเสมอ เครื่องเกียร์ดีทั้งคู่ครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับอุปกรณ์ใบมีดดีหน้าทั้งสองคันนะครับ ไม่มีหางหลังให้คันนี้229,000คันนี้319,000 บาทสนใจโทรครับ 0803839789ดูรอบคันกัน 0840483799แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ 0991641255นะครับ แรงดีครับโฟร์วินใช้งานได้ปกติ สนใจไงโทรมารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับ ดูรถได้ที่สาขาหนึ่งครับหมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับสองคันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ